สวัสดี สวัสดีทุกท่าน นี่ดอกตูม อันนี้ยังไม่บานนะคะ ส่วนอันนี้บานแล้ว มีมดด้วย สวยงาม สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สบายสบายสไตล์ยายพรมาแล้วจ้า นี่ต้นน้อง กำลัง ชื่อ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายพรพาเพื่อนๆ นี่ค่ะ มากินผลไม้กัน มากินแก้วมังกรกับยายพรนะคะ นี่แก้วมังกรสีแดง หวานฉ่ำ คลายร้อนค่ะ อืม หวานค่ะ ดอกแครมีด้วย แครที่นี่ยังไม่หมดนะคะ <laughs> หล่นทิ้งหมด มีข้าวโพดด้วย แล้วก็ นี่แก้วมังกร อันนี้ เดินไปข้างบ้านเมื่อกี้ ต้นบ้านของข้างๆบ้านข้างรั้วน่ะ เขาหล่นมาในเขตบ้านเราค่ะ กระท้อน เขาหล่นตกมาอยู่ในเขตรั้วบ้านเรา ลูกหนึ่ง เก็บกินได้ค่ะ ไม่ผิดกฎหมายนะ <laughs> เพราะว่ามันตกมาอยู่ในเขต รั้ว ฝั่งที่เราอาศัยอยู่สามารถเก็บกินได้ เราไม่ได้ไปลักไปขโมยนะคะ เขาตกมาเองหล่นมาเองโดยอัตโนมัติ <laughs> สามารถเก็บทานได้กินได้ค่ะเพื่อน และพี่ข้างบ้านเขาก็ใจดี ปกติเขาก็จะเก็บมาให้กินให้ทานตลอดนะคะ เนี่ยกระท้อน ได้ของฟรีกินอีกหนึ่งลูก เหมือนเคย งวดนี้ลูกใหญ่ค่ะ ลูกจันทร์ ลูกใหญ่หอม หวานอร่อย งวดที่ยายพรถ่ายคลิปที่ผ่านมาคลิปนั้นจะลูกเล็กๆ จิ๋วๆ แต่อันนี้ลูกใหญ่ขึ้นมาอีกรุ่นกลาง แต่ปกติจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ลูกกลมๆ ลูกกลมๆแบบลูกอย่างเงี้ย ลูกกระท้อนอย่างเงี้ย ลูกกลมๆ แต่อันนี้อีกพันหนึ่งอีกรุ่นหนึ่ง มาค่ะเพื่อน มาทานผลไม้กับยายพรค่ะ มีหลายอย่างเนี่ย เอ่อ ข้าวโพดซื้อมาเหลือ ก็ยังกินไม่หมดนะคะ ก็มา มากินด้วยกันกับยายพร แก้วมังกรหวานๆฉ่ำๆเลย แม่เบิ้ลเลยนะเธอ ขอบ <laughs> ขอโทษขอขมาขออภัยนะคะ ทุกครั้งแหละยายพร ยายพรถ่ายสดนะคะ <laughs> ไม่ ไม่ได้ตัดต่อนะคะ ถ่ายสด อ่า มาค่ะเพื่อน หวานๆฉ่ำๆยั่วๆกันเลยจ้า อืมแก้วมังกรเขาจะมีหลายสีนะคะ หลายสายพันธุ์ สีขาวก็มี แต่สีนี้จะหวาน หวาน หวานมาก มาค่ะเพื่อนๆ มากินแก้วมังกร หวานๆฉ่ำๆกับยายพร ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาเยี่ยมชมนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงกันทุกๆคนทุกๆครอบครัวนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน มั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุข เฮงๆปังๆกันทุกๆคนทุกๆช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ฝากติดตามช่องสบายๆสไตล์ยายพรเป็นกำลังใจให้ยายพรด้วยนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรค่ะ ก็พาเพื่อนๆ มากินผลไม้ทานผลไม้กันค่ะ คลายร้อนค่ะ นี่แก้วมังกรก็จะมีฤทธิ์เย็น <laughs> หวานมาก แต่อยากจะทานสีเหลืองค่ะ ยัง ยังไม่ ยังไม่ได้ทาน ยังไม่เคยทาน ยังไม่เคยกิน กินแต่สีขาวกับสีแดง แต่สีเหลืองอยากลอง มาค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันกับยายพรนะคะ หวานๆฉ่ำๆเลยค่ะ แก้วมังกรค่ะ ลูกจันทร์ ลูกใหญ่ๆเลยงวดนี้ หอมหวาน แล้วแต่ผู้ ผู้ชอบนะคะ แต่ทางนี้ยายพรชอบ ยายพรก็ซื้อมากินเรื่อยนะคะ ถ้าฤดูเขานะ นู่นข้าวโพดก็มี มาค่ะเพื่อน มากินด้วยกัน อืม ดอกแครขาวบริสุทธิ์ยายพรกินคนเดียวนะ <laughs> มาช่วยยายพรกินด้วย มากินกับยายพรนะกินคนเดียวหมดเลยนะเนี่ย กินจุนะสำหรับคลิปนี้ยายพรต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายพรด้วยนะคะ ยายพรไปก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ